มาครับเพื่อนๆได้เลิกหามยามดีแล้วนะครับสำหรับการสุ่ม skin นะ ตอนนี้มี เจ็ดพันสองร้อย ลูกบาศก์สายรุ้งนะครับ สายฟรีนะผมดองไว้นะครับ ผมหาจากไหนบ้างนะ หาจากเฟซกิจกรรมนะครับฮานเต้นรำแฟนตาซีนะ ตอนนี้เฟซของผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ส่วนของฟรีครับแจกเมื่อเช้าครับนี่ครับหาได้จากโค้ดนะครับ รอบนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ แจกเยอะมากนะครับ มาเพื่อนๆได้เวลาสุ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดประเด็นสุ่มหนึ่งครั้งก่อนนะ กดไปไฟกระพริบ ตาหวานหรือเปล่า ตาหวานด้วยนะครับ อ่า ตาหวานนี้น่าจะได้เป็นตัวแลนะ ไป กดไปเลยครับ มาลุ้นกันเพื่อนๆตัวอะไรเอ่ย ขอตัวสวยๆนะ อือหือแรกแรกแรกๆนี่สีปกตินะ แค่เพิ่มผ้าคลุมนะครับ แต่ผมว่าเท่ดีนะ มารอบนี้จัดเต็มเลยนะครับ สุ่มห้าครั้งนะครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ย เออ สวยครับ มานั่งฟ้าแบบนี้นะครับ แปลว่าได้ epic นะ epic ชัวร์เลย มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะ สวยสวยรอบนี้ไม่เกลือ มา ขอเป็นมาร์แลนด์นะ มาสองตัวสวยครับเพื่อนๆ อ่ะ ขอกดตัวธรรมดาก่อนนะ ได้เป็นโปรมอส มันม่วง ตัวแรตัวอะไรเอ่ย โอเค เสือเจ้าป่าสวยดีนะ ไป epic เออ สวย มาแล้วครับ ตัวที่อยากได้ครับ มาร์แลนด์ สวยครับ ไป อีกตัวขอเป็นเครปแล้วกัน เครป เครปจงมา ได้ตัวซ้ำ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าได้ตัวซ้ำนะครับ มันจะให้เป็นเศษดาวมานะ แต่ว่าเศษดาวนี่น้อยจังนะ ให้มาแค่ห้าเศษเองนะ ผมว่าน่าจะให้สักยี่สิบเศษนะครับ ต่อหนึ่ง skin นะ เพราะการแลกมันแพงมากนะ มาต่อครับเพื่อนๆ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ จะกระพริบหรือเปล่า อ่า วิงครับ รอบนี้น่าจะไม่ได้ epic นะ แต่ก็มาลุ้นตัว rare กันนะ ตัว rare ก็สวยหลายตัวนะครับ ไป โอ้โห rare ทั้งหมดเลย ผีกองกอย ตัวที่สองตัวอะไร เห็ด เห็ดไม่ค่อยสวยนะลาย โอเค น้องมะม่วงสวยนะครับ โอ้โห กองกอย กองกอยคูณสอง ราสเบอร์รี่ <laughs> กองกอยมาทำไมเนี่ย ไป ต่อครับ กดไปเลย ขอปีกสวรรค์นะ ปีกสวรรค์ อื้อหือ วิ่งอีกแล้ว วิ่งนี่ก็จะเป็นตัวแรนะ ไปครับ โอเค ตัวแรมาสี่ตัวนะ หัวหอมมีตัวซ้ำนะครับ สวยครับ แวมไพร์ แวมไพร์ได้อยู่นะ อื้อหือ เสือซ้ำนะ โอ้โห กองกอย มาทำไมเนี่ย โอ้โห กองกอย <laughs> โอ้โห โอ้ มันพ้นฮาโลวีนแล้วนะ มาทำไมเนี่ย ต่อครับ รอบนี้ขอนางฟ้าติดปีกนะ ติดปีก เออ สวยครับ ติดปีกมาแล้ว ขอเป็นเครปแล้วกันนะ เครป แต่ผมมีแววว่าน่าจะได้ฟักทองนะ <laughs> ดูทรงแล้ว ขอเป็นเครปนะ มาครับ มาหนึ่งตัวแล้ว อีพิกนะครับ อ่ะ กดคอมมอนไปก่อน มันม่วง แหลกแหลกนี่ซ้ำอีกแล้ว แวมไพร์ โอ้โห ตัวซ้ำนี่ว่า อ่า สมุนไพร ตัวอะไรเอ่ยตัวนี้ อือหือ ข้าวลาย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ข้าวลาย ถือว่าลายร้อนแรงดี หมดแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสามรอบนะครับ อ่ะ ก็กดไปเลย ขอวิ่งนะวิ่ง อ่า ตบมือครับ ตบมือนี่คือได้คอมมอนนะ อ่ะ กดไปเลย นั่นไงโปรโมทมา ไป เหลือหกร้อยแล้วนะครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เออ สวยครับ สวย มีลุ้นตัวแรอยู่นะครับเนี่ย กดไปเลย แต่ผมว่า ไอดีผมน่าจะเกลือนะเนี่ย <laughs> มาดูกันนะครับ อือหือ ทับทิม อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ทับทิม แต่ผมว่าสกินธรรมดาน่าสวยกว่านะ <laughs> ไปครับ ครั้งสุดท้าย ขอนางฟ้าติดปีก ติดปีก อือหือ ตบมือ ไป มาลุ้นกันครับ ขอตัวดีๆนะ อือหือ คอมมอน อ่ะ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมว่าเกลือนะครับ ได้มัดแลนมาตัวเดียว ผมว่าไม่คุ้มนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ได้มา ผมว่ามันก็ไม่สวยนะ มา คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ